ตอนนี้ผมยืนอยู่กับสามหนุ่มนี่นะครับ จากกลุ่ม หกสิบสอง นะครับ มีวีสอง
สวัสดีครับ
น้องภูมินะครับ
ครับผม
วี หก น้องแม็ก แล้วก็ วี สิบ น้องคิวนะครับ ก็สงสัยเหมือนกันว่า หกสิบสอง นี่มาจากไหน ให้เอาเดาก่อนได้ปะ
ครับ
เอาเดาว่าสามคนรวมกันหรือเปล่าอายุ
โอ้โห
พี่ภูมิคนเดียวก็สี่สิบกว่าแล้ว
ผมไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ นี่เยอะไป ก็เป็นหมายเลขครับผม
อ๋อเป็น
น้องแม็กวี
ครับ
หก ครับ
หกครับผม
คิววี
อ๋อ
สิบ ก็เป็น หกสิบสอง หกสิบสองครับผม
อ๋อ
ครับผม
อ่ะอย่างเอ๊ะแต่แต่จริงๆก็เป็นไปได้นะ สมมติน้องภูมิเท่าไหร่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ครับ
ยี่สิบหกน้องแม็กเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับผม
ยี่สิบสี่
เฮ้ย จริงเปล่า
จริงครับ
ห้าสิบ แล้วครับ งั้นคิวอายุ สิบสอง สิครับเนี่ย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยยี่สิบสี่เหรอฮะ ดูเด็กมากเลยนะครับยี่สิบสี่สองคนเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบเอ็ดแล้ว
ห้าสิบ แล้วครับ
ห้าสิบห้าสิบ
นี่สิบสองขวบครับ
สิบสอง
ปีนี้ยี่สิบสองครับปีนี้ยี่สิบสองครับเอ้ยเป็นหกสิบสอง
โอ้ย
ตะเลิด
เท่าไหร่เท่าไหร่น้องคิวเท่าไหร่ ไม่ยอมบอกนะ
เมื่อกี้ผมเป็นเท่าไหร่แล้ว
คิว ยี่สิบเอ็ดครับ
มึน
คิวอายุยี่สิบเอ็ดครับผม
ยี่สิบเอ็ดเหรอยี่สิบเอ็ดสามคนเท่าไหร่ครับ เมื่อกี้หกเจ็ดสิบ
ก็เป็นเจ็ดสิบเอ็ดครับ
โอ้เจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเหรอ สามคนเท่าอาพอดีเลยนะ
โอ้
เกือบเกือบนะพอดีนะ แกก็อาปีเดียวเท่านั้นเอง ครับ รู้ไหมว่ามีสองหนุ่มในกลุ่มเนี่ยที่ฝึกฝนอย่างรุนแรงหนักหนักหน่วงมาก แต่ว่าไม่ถนัดในการเต้นเลย
ครับ
ไม่ทราบว่าเป็นสองคนไหน
น่าจะเป็นผม
ของคนนี้น้องภูก็เก่งดูเขาอยู่แล้วแล้วเขาเก่งครับเขาแบบแล้วมีอะไรอยากจะพูดครูแดนเพราะว่าโกรธเคืองอะไรผมหรือเปล่าให้ผมวิดพื้น
ถามครูได้เลยครับ
<laughs> เราไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย
ต้องขอบคุณครูมากกว่านะครับ เพราะว่า
ได้
ขอบคุณ
ทำ
ได้ได้
ครูไก่ครับผม
ตอนหน้าอย่างเงี้ยเมื่อกี้อยู่ข้างหลังนะบนก็อาหน้าดูเลยนะโอ้โหครูทรมานผมมากเลยนะ
ทำให้คนที่แบบ ไม่ทำให้คนที่แบบเดินยังไม่ตรงจังหวะครับเต้นได้ครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากครับ
อืม
แล้วแล้วมันเกิดอะไรกับตัวเองไหมว่าเราฟิตมากๆวิดโดนวิดพื้นบ่อยๆมันระบมมันเจ็บปวดอะไรไหม
มันไม่ปวดนะมันรู้สึกมันได้มากกว่าครับผม แล้วก็จำด้วยครับ
เอ้า ดูตาไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยจริงใจเลย
โหนั่งจ้อง
ครูมาถึงก็จองไว้ก่อนห้าที
อ้าวใครถูกวิดเยอะที่สุดสองคนเนี่ย ใครโดนมากที่สุด
อะไรครับ น่าจะเป็นผมนี่แหละครับผม
คิวเหรอครับ
เป็นร้อยครับ
เป็นร้อยเลยเหรอ
ฮะ
โอ้แต่คิวแข็งแรงน้องแม็กก็ตัวเล็ก
โอ้
ก็ต้องเห็นใจนะครับอ้าวสัปดาห์ของพวกเขามีเวลาฝึกซ้อมเพียงกี่วันห้าหกวันห้าวันไม่ถึงสัปดาห์ด้วยนะ
ครับผมประมาณครับ
ใช่ไหมครับมาดูกันว่าพวกเขาจะทำโชว์ได้ดีแค่ไหนนะครับภูมิ วี สอง แม็ก วี หก และคิว วี สิบ ครับ
สามหนุ่มมาดเท่หกสิบสอง กับบทเพลงรักจังหวะโดนใจ Glad you came.
The sun Goes down, the stars come out.
And all that counts is here and now.
My universe will never be the same.
I'm glad you came, came.
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let go somewhere no one else can see you and me.
Turn the lights out now, now I take you by the hand, hand you another drink, drink it if you can.
Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us to stay. Stay with me, I can make
Make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
สวัสดีครับ
Fell on me, you hit me like the sky fell on me, fell on me, and I decided you look well on me, well on me. So let go somewhere no one else can see you and me.
We turn the lights out now, now I take you by the hand, hand you another drink, drink it if you can.
Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us, so stay, stay with me, I can make
Make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. Whoa, oh, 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 whoa, oh, I'm glad you came. Whoa, oh, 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 whoa, so glad you came. Whoa, oh, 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 whoa, I'm glad you came. Whoa, oh, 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 whoa, I'm glad you came.
The sun goes down, stars come out,
And all that counts is here and now.
My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
วี สอง วี หก และ วี สิบ ครับ เชิญคุณไก่คอมเมนต์เลยครับ
โอเค โอเคครับ แม่ โอเค พี่ขอบคุณแทนน้องๆทั้งสามคนนะครับ เอ่อมาที่น้อง แม็กก่อนดีกว่า น้องแม็กนะครับ พี่ว่ามัน groove มันนิ่มไปการร้องนะเป็นหลัก แล้วก็เรื่องการเต้นมันยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ โดยรวมๆ น้องคิว เอ่อน้องแม็กมีปัญหาเช่นเดียวกันคือตอนเปิดนะครับกับน้องคิวตอนเปิดขึ้นมาไม่ hit note ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญมากเพราะดนตรีไม่มีอะไรแล้วต้องโชว์ร้องนะฮะเอ่อตอน groove ของของคิวยังไม่ค่อยดีเช่นเดียวกันนะครับ มีการลืมในท่อน verse สามซึ่งแล้วก็การ move ของเรามันแข็งไป เราเราค่อนข้างกังวลในการที่จะเข้ามาทำทำบล็อกต่างๆ เวลาที่เราเดินเข้ามาหาบล็อกมันจะลืมอะเหมือนเหมือนกับลืมแล้วก็กังวลมากนะครับเอ่อน้องภูมิมันจะเป็นคนช่วยชีวิตทั้งสองคนนี้ไว้ <laughs> หลังจาก พอ พอเข้ามาแล้วพอภูมิเข้ามาแล้ว groove ใช่ ปัญหาของภูมิก็คือว่าเอ่อการการใช้ body มันไม่ค่อยมีจุด point คือมันไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะมันไม่ค่อยมี punch ออกมาเลย พี่รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูนิ่มไปหมดในในเพลงที่สนุกขนาดนี้นะครับเอ่อเรื่องเสียงประสานเนี่ยก็ถือว่าเอ่อ วันนี้โดยรวมๆทั้งสองเพลงก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็อย่าไปกลัวมันนะ วันนี้ถึงแม้จะมีคำคอมเมนต์แต่ทำไปเถอะ แล้วมันจะดีขึ้น โวโอโออันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งสุดท้ายก็คือว่าเวลาที่เราร้องรวมกัน เวลาร้องรวมกันเราจะไม่ค่อยได้ยิน แล้วเราจะตะโกน เราจะลืม groove ไปตัวนั้นมันจะค่อนข้างหนวกหูในส่วนของพี่ที่พี่ได้ยินอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืม groove เพลงสำคัญที่สุดครับโชคดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เชิญครูเป็ดครับ
เอ่อคล้ายๆครูไก่นะครับ โดยเฉพาะท่อนแรกขึ้นมาเนี่ยลองสังเกตแม็กกับคิวนะลองสังเกตว่าพี่ภูมิเขาร้องเนี่ยพอเขาฮิตโน้ตตัวสูงเขาจะใช้เสียงหลบ เราก็มีสิทธิ์จะทำได้นะครับ ถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราไม่ถึงเรามีสิทธิ์จะหลบได้ ถ้าไม่หลบก็ต้องสู้มัน อย่าครึ่งครึ่งกลางๆตอนนี้เราครึ่งครึ่งกลางๆเราใช้เสียงเต็มเสียงจริงแต่ไม่ถึง นะครับ ต้องเลือกเอาแต่ว่าตอนท่อนท้ายกลับถึง ครูเข้าใจว่าอาจจะได้ว่าเหมือนแบบว่าใช้เสียงมาระยะหนึ่งแล้วเริ่มเสียงถึง คราวนี้เราต้องวางแผนนิดนึงว่ามันขึ้นต้นท่อนของทุกคนด้วยเสียงสูง เราจะทำยังไงที่เราจะสู้มันให้ได้ นะครับ อย่าลืมตรงจุดนี้ ภูมิครับ ครูฝากไว้คราวที่แล้วความเป็นแบดบอย ยังไม่ยังไม่ค่อยเห็นนะ ยังไม่ค่อยเห็นเพราะอะไรเพราะหน้าเรามันใจดี ถ้าเอาถ้าหน้าเรากับกับเจ้าแม็กเนี่ยเอามาหารครึ่งเนี่ยจะได้กำลังดี เพราะแม็กหน้ามันเครียด แม็กเผลอหน้าเครียดหลายทีนะครูเห็นหน้าย่น ตรงคิวครับตรงคิวเนี่ย บุคลิกของคิวที่ครูอยากจะอยากจะลบก็คือว่าคิวดูเป็นคุณชาย ทำอะไรนุ่มนวลเต้นก็นุ่มนวล กลัวเจ็บ กลัวท่าเต้นเจ็บถามว่าแก้ยังไงท่าเต้นเนี่ยมันมันขาดการล็อกบางจุดจุดจบของท่าเนี่ย มันต้องมันต้องปึ้งปั้งกว่านี้นะครับตรงนี้ก็อาจจะต้องฝากทางครูแดนซ์นิดนึงอาจจะต้องมีการติวเข้มโดยเฉพาะกับคิวนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ โดยรวมๆสามคนเนี่ยพูดถึงรวมเลยสิ่งที่ขาดวันนี้คือเรื่องการเต้น ยังไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคือแม้กระทั่งภูมิที่ที่มองว่าเป็นคนที่เต้นค่อนข้างดีกว่าเพื่อน ดีเพราะว่าสองคนเขายังไม่เก่งแต่ถ้าสมมุติว่าเอามาตรฐานของมืออาชีพซึ่งอีกไม่นานเราจะต้องออกไปในฐานะมืออาชีพแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าเรายังมีมีช่องว่างให้เราต้องพัฒนาอีกเยอะมากพยายามนะครับพยายามไม่ใช่หมดสัปดาห์นี้แล้วก็ทิ้งไปนะฮะวิดพื้นก็ยังต้องวิดอยู่นะครับโอเคครับ
พี่ปังครับเชิญครับ
อ่าสำหรับโชว์นี้นะครับผมต้องบอกว่า น้องคิวนะครับทำได้ดีกว่าโชว์ที่แล้วนะครับผม
ขอบคุณครับ
อาจจะแม้ถึงแม้ว่าเรากังวลในเรื่องการเต้นนะครับแต่ดูเอาแบบภาพรวม พี่ปังคิดว่าทำได้ดีกว่าโชว์ที่แล้วนะครับน้องแม็กนะครับผม มีตอนขึ้นต้นเนี่ยขึ้นมาแล้วมีมีปลิ้นเพี้ยนนิดนึงนะครับแต่ตอนที่ไปยืนอยู่ตรงนู้นเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับรวมๆก็ถือว่าดีกว่าโชว์ที่แล้วนะครับผม
ครับ
น้องภูมิเนี่ย ดีอยู่แล้วนะครับครบเครื่อง แต่ไม่รู้ ใครๆจะสังเกตเห็นเหมือนผมหรือเปล่าผมรู้สึกว่าน้องภูมิเนี่ย ออมกำลัง เก็บกำลังเก็บความสามารถไว้โชว์ในรอบหลังๆของเวทีนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผมก็ต้องติดตามกันต่อไปส่วนเรื่องแบดบอยเนี่ย ดูพี่ไว้ ถ้าทำไม่เหมือนพี่หายใจมาก็ชั่วแล้วครับผม ขอให้โชคดีครับทั้งสามคน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งสามท่านครับ
ครับผม
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวคุยด้วยนิดนึง นะครับจากที่ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้มีการสัมภาษณ์ท่านทุกคนก็คงจะได้ทราบอยู่อยู่แล้วนะครับว่าทั้งสามคนนี้ เขาใช้เวลาเดินทางค่อนข้างยาวนานมากนะครับเพื่อจะมาออดิชั่น เป็นหนึ่งในนักล่าฝันของ Academy Fantasia นะครับและบัดนี้ก็สมหวังไปแล้วก็อยากจะถามว่าจำได้ไหมครับน้องคิวกี่ครั้งแล้ว
ครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สอง
ครับ
น้องภูมิ
ครั้งที่สามครับผม
และ
ครั้งที่ห้าครับ
เยอะเยอะจริงๆเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเห็นความตั้งใจเขาแล้วผมว่าถ้าหากว่าท่านอยากให้เขาอยู่นะครับนานๆเป็นกำลังใจให้ด้วยการโหวตให้กับ หกสิบสอง ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ